ผมชื่อชัยยันขังธรรมเนียมครับ สำนักระบายน้ำของกทมแล้วก็อยู่ หกสิบทับหนึ่งของบางจาก เช้ามานี่นะผมจะตื่นมาแล้วผมไปดูเครื่องน้ำก่อนนะถ้าว่าน้ำเราลงปุ๊บนะแล้วก็เราจะกดปุ่มแล้วเดินเครื่องแล้วก็สักพักหนึ่งเราจะมาตักขยะของเราเราจะเปิดตามตามท่อหนึ่งของเราแล้วก็ตักขยะจากขยะขึ้นเหมือนอย่างที่เราเคยตัก ตลาดบางจากสุขุมวิทเรานะจะมาลงนี่ขยะเราอยู่นี่มันมีสองสองที่ หก หกสิบสองมาทางเราน้ำนะน้ำมาทางเราแล้วขยะมาทางเราแล้วก็สุขุมวิทบางจาก มาลงทางเราเหมือนกัน มาลงทางเนี้ย นะ อันนี้เรามีเครื่องอยู่สามตัวนะ เครื่องอยู่สามตัวมีสี่แปด สี่แปด สองตัวสามสิบตัวหนึ่งแต่เช้ามานี่เราต้องเปิดตัวเล็กก่อน เราต้องดูน้ำว่าเราก็เปิดตัวเล็ก เปิดตัวเล็กตัวสามสิบนิ้วอ่ะถ้าเปิดน้ำเยอะเราก็เปิดตัวใหญ่สี่แปดในตัวหนึ่ง เห็นอย่างนี้ใช่ไหม น้ำเราเยอะอย่างนี้นะเราต้องเห็นน้ำนี้ด้วย แล้วก็จะเดินไปเปิดเครื่อง อันนี้เครื่องใหญ่เครื่องสี่แปด สี่แปดแล้วก็นี่สามสิบ แต่เราใช้งานตัวเล็กมากที่สุด งานตัวนี้ เพราะตัวนี้มันมันจะเดินเดินให้มัน เรียกว่ายันน้ำตัดเลยมันตัดเองนะตัวนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะแล้วก็มาสามห้าท่วมทุกทุกที่นะทางหมู่บ้านเนี่ยเขามาเล่นผม คุณเปิดได้ยังไงเนี่ยคุณก็เบาๆมั่งเห็นไหมแต่มันผมเบาได้ยังไงถ้าเปิดถนนผมท่วมอ่ะไหนจะหัวหน้าผมไหนจะเขตไหนจะเทศกิจไหนจะตำรวจเขามาลุมผมหมดเลยอ่ะยังไงถนนนี่ผมไม่ให้ท่วมอยู่แล้วแต่ถ้าว่าหมู่บ้านผมไม่รู้นะห้าสี่นี่เลยผมผมไม่นั่นเลยแม้กระทั่งคอนโดคอนโดหรือหมู่บ้านนี่นะเขาซื้อกระสอบมาเพียบเลยนะผมบอกว่าไม่ท่วม ไม่ท่วมก็ไม่ท่วมจริงๆเพราะผมเดินทันตลาดเราก็ไม่ท่วมถนนเราก็ไม่ท่วมเพราะผมฟังวอยังไงน้ำมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะถึงลุงถึงอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้แล้วก็มาตักขยะถ้าเกิดเราเห็นเราเปิดแล้วเห็นขยะเยอะเราก็ตักขยะของเราอย่างเงี้ย